สวัสดีครับ สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับสมาชิกท่านผู้ชมกันคลิปนี้ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังหาข้อมูลครับ แนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอย ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP ผมก็ได้มีเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นำมาจับคู่ชุดสามตัวสองตัวบนและสองตัวล่างให้กับสมาชิก ดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจซื้อสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้แนะนำการสรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเพื่อหาเลขตัวเด่นจับคู่ สามตัวสองตัวบนล่างเป็นแนวทางการซื้อสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ VIP เท่านั้นโปรดใช้สติพิจารณญาณในการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอยงวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษซึ่งทำการออกในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที รางวัลเลขท้ายสี่ตัวออกสาม สอง หก หกเลขท้ายสามตัวบนสอง หก หก สองตัวบนหก หก เลขท้ายสองตัวล่างสอง เจ็ดผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้ายสี่ตัวออกสอง ห้า สี่ หนึ่ง เลขท้ายสามตัวบนห้า สี่ หนึ่ง สองตัวบนสี่ หนึ่งเลขท้ายสองตัวล่างศูนย์ แปด และผลการออกสลากหวยฮานอย VIP ทำการออกในเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีรางวัลเลขท้าย สี่ตัวออกสี่ เจ็ด เจ็ด แปดเลขท้ายสามตัวบนเจ็ด เจ็ด แปด สองตัวบนเจ็ด แปดเลขท้ายสองตัวล่างแปด ศูนย์ นี่คือผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษปกติและ VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนครับ มาสรุปเลขสูตรที่ลงคลิปให้กับสมาชิกได้ดูเป็นแนวทางในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับในงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด ในชุดบนครับในชุดบน ในชุดเด่นบนครับที่ผมสรุปในชุดหวยฮานอย ปกตินะครับซึ่งออก ห้า สี่ หนึ่ง ครับแต่ในชุดเด่นรองก็ผมเน้นไปที่หนึ่งสี่และหกเก้าครับเป็นตัวกลับกันนะครับในงวดล่าสุดส่วนชุด สองตัวบนล่างครับที่สรุปเด่นครับก็มาเป็นตัวกลับกันครับก็ ในชุดรองเน้นและรองครับเน้นและรองสี่ชุดครับชุดสองตัว บนล่างหกสี่เก้าเก้าหนึ่งสี่สี่เก้ารวมทั้งเลขวิ่งหกเก้าครับที่ผมสรุปจับคู่ไว้นะครับหนึ่งสี่ เน้นไปที่รองที่หนึ่งสี่ผลการออกก็คือเลขท้ายสองตัวบนหวยฮานอยปกติออกห้าสี่หนึ่งสมาชิกท่านใดที่นำตัวเลขในชุดเน้นไปกลับก็คงจะมีโชคครับ คงจะมีโชคท่านที่ไม่ได้กลับก็คงก็ไม่มีโชคก็ต้องไปลุ้นกันต่อครับในงวดวันที่ยี่สิบแปดผมก็ได้มีเลขสูตรได้นำมาลงคลิปให้กับสมาชิก ดูเป็นแนวทางกันอีกเช่นเคยนะครับ มาสรุปเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยกันครับจากการนำเลขท้ายสามตัวบนของหวยฮานอยปกติงวด วันที่ยี่สิบเจ็ดครับซึ่งออกห้าสี่หนึ่งครับมาเป็นแนวทางการคิดคำนวณหาเลขเด่น ในแต่ละหลักครับหลักร้อยครับผมได้นำเลขห้าคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักร้อยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับในสี่ตัวมีสอง สาม เจ็ด แปดครับสอง สาม เจ็ด แปด หลักสิบครับผมนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับ ในสี่ตัวมีสาม สี่ แปด เก้าครับสาม สี่ แปด เก้าและหลักหน่วยครับผมนำเลขหนึ่งคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีสอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้านี่คือเลขเด่นนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเลขสูตรคำนวณครับหวยฮานอยในงวดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับมาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัว สาม สี่ แปด เก้าจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวสอง สี่ เจ็ด เก้าจะได้ชุดสองตัวบนดังนี้ครับสามวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว จะได้สาม สอง สาม สี่ สาม เจ็ด สาม เก้า สี่วางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัวจะได้สี่ สอง สี่ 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 เจ็ด สี่ เก้า แปดวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว จะได้แปด สอง แปด สี่ แปด เจ็ด แปด เก้า เก้าวางหลักสิบจับคู่กับหลักหน่วยสี่ตัว จะได้เก้า สอง เก้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า เก้าครับทั้งหมดสิบหกชุดครับเป็นเลขชุดสองตัวบนชุดตรงๆที่ยังไม่ตัดครับส่วนชุดเด่นครับผมจะตัดจากสิบหกชุดให้สมาชิกดูครับ หลักสิบสี่ตัวสาม สี่ แปด เก้าครับผมดึงเลขสามครับดึงเลขสาม ดึงเลขสามนะครับและดึงเลขแปดครับวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัว สอง สี่ เจ็ด เก้าครับสอง สี่ เจ็ด เก้าผมดึงเลขสี่ครับดึงเลขสี่ ดึงเลขเก้าครับวางหลักหน่วยครับผมนำหลักสิบสองตัวสามกับแปดจับคู่กับหลักหน่วยสองตัว สี่กับเก้าครับจะให้ชุดเด่นสองตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดเด่นครับจากสิบหกชุดตัดเหลือสี่ชุดครับในสี่ชุดที่สรุปจับคู่ไว้ครับมีสาม สี่ สามเก้า แปดสี่ แปดเก้า ครับ สามสี่ สามเก้า แปดสี่ และ แปดเก้า สี่ชุดครับ มาลุ้นครับในสี่ชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับ ส่วนในชุดสามตัวบนครับมาดูหลักร้อยครับหลักร้อยสี่ตัว สอง สาม เจ็ด แปด ครับผมดึงเลขเจ็ดตัวเดียวครับ เลขเจ็ดนะครับผมดึงเจ็ดตัวเดียววางหลักร้อยครับนำมาจับคู่กับชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุด สาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ แปด เก้า จะได้ชุดสามตัวบนหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยที่สรุปจับคู่ไว้ครับเจ็ดวางหลักร้อย จับคู่ชุดเด่นสองตัวบนสี่ชุดจะได้เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สาม เก้า เจ็ด แปด สี่ เจ็ด แปด เก้า ครับทั้งหมดสี่ชุดครับในสี่ชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเน้นและชุดรองให้สมาชิกดูครับชุดเน้นนะครับในชุดสามตัวบนหวยฮานอยครับ ชุดเน้น เน้นไปที่เจ็ด แปด เก้าครับเน้นไปที่เจ็ด แปด เก้าครับชุดเน้นครับส่วนชุดรองครับชุดรองเน้นไปที่เจ็ด แปด สี่ครับเน้นเจ็ด แปดรองเจ็ด แปด สี่ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองครับส่วนในชุดสองตัวครับสี่ชุดนะครับสองตัวบนเด่นสี่ชุดเน้นชุดเน้นเป็นที่แปด เก้าครับรองที่แปด สี่ครับ รองแปด สี่ครับนี่คือชุดเน้นและชุดรองเลขท้ายสามตัวบนและสองตัวบนหวยฮานอยครับ มาได้ทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับสูตรที่ได้คำนวณเน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกา สิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดวันที่ยี่สิบเจ็ดครับออกศูนย์แปดครับศูนย์แปดงวดล่าสุดครับหลักสิบครับผมนำเลขศูนย์คำนวณหาเลขเด่นประจำหลักสิบ ได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณสี่ตัวครับในสี่ตัวมีสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับสี่ ห้า เก้า ศูนย์ หลักหน่วยครับผมนำเลขแปดคำนวณหาเลขเด่นประจำหลักหน่วยได้เลขเด่นจากสูตรที่คำนวณได้สี่ตัวครับ ในสี่ตัวมีหนึ่ง สอง หก เจ็ดครับ หนึ่ง สอง หก เจ็ดนะครับนี่คือเลขเด่นนะครับหลักสิบและหลักหน่วยเลขท้ายสองตัวล่างหวยฮานอยครับหลักสิบสี่ตัวสี่ ห้า เก้า ศูนย์ครับผมเน้นไปที่นะครับเลขสี่ครับดึงเลขสี่ดึงเลขเก้า สองตัวครับวางหลักสิบครับหลักหน่วยสี่ตัว หนึ่ง สอง หก เจ็ดครับหนึ่ง สอง หก เจ็ดผมดึงเลข ดึงเลขหนึ่งครับดึงเลขหนึ่งดึงเลขหกครับสองตัวครับวางหลักหน่วยครับ ผมนำหลักสิบสองตัวครับสี่ เก้าครับจับคู่กับหลักหน่วยสองตัวหนึ่งกับหกจะได้ชุดเด่นสองตัวล่างหวยฮานอยดังนี้ครับในชุดสองตัวล่างครับที่สรุปจับคู่ไว้มีสี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง เก้า หกครับสี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง เก้า หก สี่ชุดครับในสี่ชุดนี้ครับชุดเด่นนะครับผมเน้นไปที่สี่ หกครับชุดเด่นเน้นไปที่สี่ หกครับชุดรองไปที่เก้า หกครับรองเก้า หกครับมาลุ้นครับ ชุดเน้นและชุดรองจะเดินตามสูตรไว้ครับนี่คือเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยครับ มาได้ทั้งสามฮานอยฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP แนวทางสูตรก็เน้นไปที่ฮานอยปกติรอบ สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ มาสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับเลขสูตรที่ได้คำนวณเลขเด่นนะครับในชุดเด่นสองตัวบนสองตัวล่างครับที่สรุปจับคู่ไว้ก็มีด้วยกันทั้งหมดนะครับสาม สี่ สาม เก้า แปด สี่ แปด เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก เก้า หนึ่ง เก้า หกรวมแปดชุดครับในแปดชุดนี้ครับเป็นชุดเด่นนะครับสองตัวนะครับมาได้ทั้งสองตัวบนทั้งสองตัวล่างทั้งสามฮานอยครับพิเศษปกติและ VIP ครับ มาลุ้นกันครับในชุดสองตัวบนล่างนี้เป็นชุดที่เด่นนะครับเป็นชุดที่เดินดีมาตลอดครับสมาชิกที่ติดตามรับชมประจำคงจะจับทิศทางได้ครับ ในชุดแปดชุดนี้ครับ ส่วนชุดเน้นครับสามตัวบนครับเน้นไปที่เจ็ด แปด เก้าครับ สามตัวบนเน้นเจ็ด แปด เก้าครับสองตัวบนเน้นแปด เก้าครับสองตัวล่างเน้นสี่ หกนะครับสองตัวล่างสี่ หกส่วนชุดรองครับสามตัวรองที่เจ็ด แปด สี่ครับรองเจ็ด แปด สี่ สองตัวรองแปด สี่ครับรองสองตัวล่างเก้า หกครับนี่คือชุดรองครับและเลขวิ่งครับวิ่งบนเน้นเลขแปดวิ่งล่างเน้นเลขหกครับนี่คือชุดเลขท้ายนะครับสองตัวบนชุดเน้นและรองสามตัวบนครับสองตัวบนเน้นและรองนะครับสองตัวล่างเน้นและรองและเลขวิ่งนะครับจับคู่กันนะครับในชุดสองตัวครับในชุดสองตัวชุดเน้นชุดรองจะมีด้วยกันทั้งหมดแปด เก้า สี่ หก แปด สี่ เก้า หกรวมทั้งเลขวิ่งจับคู่แปด หกอีกชุดหนึ่งครับเป็นเลขเด่นที่สุดครับในงวดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนครับมาลุ้นอีกครับจะเดินตามสูตรคำนวณนี้อีกหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลแนวทางที่ผมได้นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจนะครับตัวเลขที่ได้นำมาลงคลิปนี้เป็นเลขสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับจะมาตามสูตรคำนวณหรือไม่ต้องลุ้นกันในงวดวันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ ขอบคุณสมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตามรับชมชอบแนวทางการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลแนวทางหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับ ฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นำมาลงคลิปให้สมาชิกดูเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆนำมาลงคลิปให้สมาชิกได้ติดตามรับชมกันอีกในคลิปต่อไปครับขอให้สมาชิก STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่าน โชคดีทุกคนนะครับถูกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติ และฮานอย VIP งวดประจำวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เฮงๆรวยกันทุกคนทุกท่านนะครับพบกันในคลิปต่อไปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ